ขุดออกขุดออก ขุดไม้ออกครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเจกต์ HoshSurvival นะครับผมว่า ตอนนี้เราอยู่เกม Minecraft นะครับผมฮ่าฮ่าเริ่มมาก็จะตายแล้ว ครึ่งหลอดครึ่งหลอดอาหารอาหารอาหารหาอาหาร มีแค่เตียงนอนก่อนดีกว่าครับ จะเห็นว่า Texture Pack เปลี่ยนไปนะครับหรือ Resource Pack เปลี่ยนไปนะครับผมเปลี่ยน Resource Pack นะครับว่า ผมว่าอันเก่าเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะอันนี้อะไรดินนะ อันนี้ไม้อันนี้ดิน ไอ้ไม้เหมือนกันนี่หว่าถ้าดินมันเป็นยังไงวะ อ๋อดินเป็นอย่างนั้นครับ Resource Pack นี้เขาไม่ผมงงเลยเนี่ย นะฮะก็ยังเหมือนเดิมนะครับ skin นะฮะ อุ๊ <laughs> วันนี้เราจะสร้างชั้น2ให้เสร็จนะครับสร้างชั้น2ให้เสร็จ ก่อนอื่นนะครับแล้วอันนี้คือ oak wood เราทำตรงนี้ไปแล้ว เฮ้ยมันยังไม่ได้ save หรอผมวางตรงนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะฮะก่อนอื่นเราต้องทุบออกก่อนครับ โป๊กเข้าให้ เรียบร้อยครับ มันคืออะไรอะ Spider Eye ก่อนอื่นเนี่ยผมว่านะเราต้องปู พื้นตรงนี้ให้เป็นไม้เหมือนชั้น2ก่อนนะฮะ อ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าครับไป เอามาให้หมดเลย ถ้าใครไม่ชอบ Texture Pack นี้ก็บอกได้นะผมว่าก็จะเปลี่ยนได้เหมือนกันแหละครับ ผมเปลี่ยนได้นะฮะใครไม่ชอบอย่างไรก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผมจะได้รู้นะฮะ ว่ามันลายตาหรือว่าโอ๊ยมันไม่สวยนะครับอยากให้เปลี่ยน Texture Pack นะครับผมถ้าใครอยากให้ผมเปลี่ยน Texture Pack นะ ช่วยส่ง Texture Pack ให้หน่อยนะผมไม่รู้เอา Texture Pack ไหนดีว่ะจริงๆอ้อย นะ หินเราต้องเก็บไปใช้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่จะใช้อย่างเดียวเลย เราต้องไป ขุดกันอีกแล้วครับ ขุดกันอีกแล้วอ่ะครับไปขุดกันเถอะครับ ตึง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  ก่อนอื่นเนี่ยที่เราต้องขุดนะครับก็คือขุดไอ้นี่นะ ขุดไปเรื่อยๆนะครับว่า คือผมก็ไม่ค่อยแนะนำว่าเราจะต้องขุดอย่างนี้นะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอซอมบี้เยอะมากนะครับ กด F3 ป่ะ ดู ใช่ครับ กด F3 เพื่อดูนะครับ ตอนนี้อยู่ Y Y นี่อะไร เห็นแล้ววะ โอ้ย เจอของดีว่ะครับ เดี๋ยวนะ ทำไมผมมองไม่ค่อยเห็นวะ ก็เปิดเต็มเลยเนี่ย อ๋อ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ผมมองไม่ค่อยเห็นว่ะจริงๆนะครับ มันมืดไปหมดเลย โอเค ไม่เป็นไร เราขุดหินให้ได้เยอะพอสมควร อ้าว ที่ขุดพังเรียบร้อยครับ โน ที่ขุดพังแล้ว บายบาย ที่ขุดพัง ผมว่าบ้านเรายังไม่มีท็อตเลย มียังวะ ไม่มีนะครับ ไม่ได้ทำท็อตไว้ในบ้านเลยครับ โน ยังไม่ทำอะไรสักอย่างเอาง่ายๆบ้านเรายากจนครับ แหม เพิ่งเริ่มนะฮะ เพิ่งเริ่มได้แค่2 part เองนะครับ ตอนนี้ part ที่3แล้วนะฮะ ต้องรีบสร้างบ้านให้เสร็จโดยเร็ว ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเค ปรับปรับ ปรับ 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 เอ้ย ใช่ป่าวะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่ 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 ต้องทุบอันนี้ออก ต้องทุบอันนี้ออกครับ ทุบอันนี้ออก แล้วไงต่อ ตรงนี้เป็นห้องเหรอ ตรงนี้เป็นห้อง โอเค โอเค ต้องแค่ไขบันไดอีกนะครับ <laughs> โอ้ย เอาขวานมาด้วยขี้เกียจขุดแล้ววะ ขุดขวาน ขวาน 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 เอาขวาน เฮ้ย เดี๋ยว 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 ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ขุดออก ขุดออก ขุดไม้ออกครับ ปั๊บ ปั๊บ โอเค พอเข้าบ้านมาเสร็จปุ๊บ เจอทางขึ้นเลย ขึ้นเลย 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 เยี่ยม เสร็จปุ๊บ ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็เป็นหินวางรอบนะครับ เราจะเอาหินวางรอบ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาหินวางรอบเนี่ยวางไงดีนะฮะ เดี๋ยว เอาไปก่อนเลยแล้วกัน เสียง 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 โอเค ใช้ได้ปะวะ ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ แย่แล้ว แย่แล้ว เราต้องไปเอาที่ขุดมาวะครับ ที่ขุดก็พัง 1 2 3 1 2 โอเค เราจะทำที่ขุดครับ ทำให้ขุดเสร็จปุ๊บเก็บสติ๊ก เย้ ทำที่ขุดเสร็จแล้ว ใครก็สู้เราไม่ได้แล้ว เพราะเรามีที่ขุด ใช่ไหม เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้ว ต้องวางไหนอีกวะ ตรงนี้ต้องเป็นไม้ไหม จำเป็นไหม ผมว่าก็จำเป็นนะ เอาเนี่ยแหละเป็นไม้นะครับ สองอัน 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 เฮ้อ หรือสามอันวะ ไม่รู้อ่ะ ฮึบ ปะปะ ปะปะปะ รู้สึกยุ่งยากมากเลยนะครับ กับการที่เราสร้างบ้าน โอ้โห ผมยังไม่คิดภารกิจสำหรับ ให้มันจบเลยนะ ผมว่าเรา เป็นโลกเอนเดอร์แล้วก็จบกันเลยดีกว่านะครับผม ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ชมวิวบรรยากาศประมาณข้างนอกนะฮะ ก็พอใจแล้วนะครับผม ถ้า part นี้สร้างบ้านไม่จบก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะฮะ ตอนนี้ เราได้เนื้อมา สำหรับประทังชีวิตเรียบร้อยแล้วนะครับ yeah ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องหาหินเพิ่มครับ ไม่มีหิน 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 ไม่มีหินมันอยู่ไม่ได้นะฮะ เราต้องขุดลงไปครับ ทำไมต้องขุดอย่างนี้นะครับ ใครก็ขุดอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละครับ ถ้าคุณขุดแบบว่าลงไปเนี่ย คุณจะขึ้นยังไง เดี๋ยวต้องเสียบล็อกอีกใช่ปะล่ะ มันไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่ต้องเสียบล็อกไปกับการขุดอีกรอบนึงนะครับ part นี้น่าเบื่อนะครับ ผมยังเบื่อเลย ผมเบื่อการเล่น Minecraft เป็นอะไรที่เบื่อที่สุดแล้วนะฮะ ตอนนี้ไม่ค่อยชอบเล่น Minecraft เท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ช่างเถอะนะครับ ขอให้โปรเจกต์นี้จบผมก็พอใจแล้วนะฮะ แล้ว Minecraft จะมีโปรเจกต์อะไรอีกนะคะ ตอนนี้ก็มีแล้วนะครับว่าเป็นโปรเจกต์ mod นะฮะ ใครอยากดูผมรีวิว mod เนี่ยก็ดูได้นะคะ ต่อไปเป็นการรีวิว mod Ant-Man นะคะ Ant-Man เนี่ยผมก็พอจะเล่นได้นะฮะ พอจะเล่นได้นะครับ ดังนั้นก็เคย พอจะรีวิวได้เหมือนกันนะครับผม จะรีวิวแบบคร่าวๆนะครับ จะไม่ลงรายละเอียดว่ามันนี่ทำยังไง นี่ tool ยังไงนะครับ เพราะว่า มันก็เล่นใน Survival ไม่ได้อยู่ดีปะใช่ปะผมว่างั้นอะคิดนะ ที่ผมคิดนะ โอเค หินที่เราได้มาตอนนี้นะครับ เอามาเป็นที่สร้างบ้านให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บตุนไว้แล้วนะฮะ เสร็จแล้ว ทำไงต่อดีวะ เอาบล็อกเดียวแล้วกันเนาะ เอาบล็อกเดียว บล็อกเดียว เอาให้หมดเลย เอาบล็อกเดียว บล็อกเดียวครับ บล็อกเดียว ปึ๊บปึ๊บ หนึ่งบล็อก อือฮึ เอ้ย ใช่ปะวะ โอ้ย ทำผิดอ่ะ โอ้ย เสียบล็อกไปฟรีๆเลยวะ โอ้ย น่าเสียดายฮะ โอ้ไม่ บล็อกของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะหาเจ้าใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> ไม่ ไม่ อ้าว ขึ้นเลยวะ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปเช็คอะไรก่อน รอบนึงครับผม โอเค อือฮึ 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 โอเคครับ เอาสร้างบ้านให้เสร็จนะครับ งานพาร์ทนี้ครับ ผมไม่ชอบ ผมไม่ยังไม่เอาขอบนะ หรือว่าต้องเอาวะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เอาขอบมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งนะฮะ ถ้าไม่เอาขอบ <laughs> เฮ้บ เรียบร้อยครับ ได้มาแล้ว ทำไมผมไม่สร้างคราฟตั้งแต่แรกวะ พระอาทิตย์ช่างสวยงามนะครับ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปรับเข้าให้ ปรับ โอเคครับ ถือว่าบ้านนี่เราก็เสร็จไประดับหนึ่งแล้วนะฮะ นอสวยปะล่ะ นะครับ ผมก็ว่าสวยนะ โอ้ย ชมตัวเองว่ะ นะ <laughs> โอเค part นี้อาจจะไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ผมไม่รู้เพราะผมถูกหรือเปล่านะ อาจจะไม่ถึง10 นาทีนะครับ แต่ว่า บ้านก็เสร็จไปแล้วนะฮะ ก็โอเค ยังไม่เสร็จหรอก หลังคายังไม่เสร็จก็ ผมเหนื่อยแล้วนะฮะ ทำไมเหนื่อยเร็วขนาดนี้วะ ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย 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 รอบนะครับผม โอเค อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ โอเคครับเอาสร้างบ้านให้เสร็จนะครับงานพาร์ทนี้ครับ ผมไม่ชอบผมไม่ยังไม่เอาขอบนะ หรือว่าต้องเอาวะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เอาขอบมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งนะฮะถ้าไม่เอาขอบ <laughs> เฮ้บเรียบร้อยครับได้มาแล้ว ทำไมผมไม่สร้างคราฟตั้งแต่แรกวะ พระอาทิตย์ช่างสวยงามนะครับ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปรับเขาให้ ปรับ โอเคครับถือว่าบ้านนี่เราก็เสร็จไประดับหนึ่งแล้วนะฮะ นอสวยปะล่ะ นะครับผมก็ว่าสวยนะโอ้ยชมตัวเองว่ะ นะ <laughs> โอเค part นี้อาจจะไม่ถึง10นาทีนะครับผมไม่รู้เพราะผมถูกหรือเปล่านะอาจจะไม่ถึง10นาทีนะครับแต่ว่า บ้านก็เสร็จไปแล้วนะฮะก็โอเคยังไม่เสร็จหรอกหลังคายังไม่เสร็จก็ ผมเหนื่อยแล้วนะฮะทำไมเหนื่อยเร็วขนาดนี้วะก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย